แพ็คลุยๆเลยใช่ไหมฮะ
Backpack ใช่ครับ
backpack เลย
ครับผมก็
เออ
แล้วคือต้องเขียนเขียนแบบรายงานนะคะว่าแบบ
ไม่
เออไม่ไม่พี่พี่ก็ตามตามตาม
ไม่ขนาดนั้นครับ
Facebook เขา
อ่า
ด้วย เพราะว่าจริงๆเห็นผลงานโอ้ดูหน่อยวันนี้เป็นยังไงเนี่ยวัน
ดูความเคลื่อนไหวอยู่ห่างๆเลย
ใช่
นี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยถ่ายถึงไหนแล้วเนี่ยเช้ามาไปถึงไหนเดินกี่กิโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกไม่ขนาดนั้นแต่คือดูผลงานเขาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน
ไม่ คือ อ๋อคือ
ชอบชอบ
คือออกไปเพื่อให้เขาไปถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่พี่ไปแล้วพี่ก็อยากไปอีกเห็นแบบพออยากไปก็อยากให้คนอื่นเขาไปบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อยากเก็บภาพไว้คนอื่นดู
เออเพราะว่าประสบการณ์เมื่อก่อนคือพี่
อ่า
แบบได้ไปเที่ยวตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้เลย
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอโตมาแล้วก็แบบเฮ้ยเราแบบพอเห็นรูปคุณนุแล้วเนี่ยก็เลยสนใจแล้วอืมก็เลยเป็นแฟนคลับเขา
ชอบ
อ่า
อ๋อมีทางไปบ่อยอยู่แล้วชอบประเทศไหนประทับใจ
อืม
พี่เหรอคะชอบฝรั่งเศสกับอังกฤษ
อ๋อ
เอาเอาจริงๆเลยนะถ้าในความเป็นผู้หญิงเนี่ย
ชอบช้อปปิ้ง
อ่า
<laughs> ใช่
บอกเลย
ใช่
<laughs> ตรงๆเลยใช่
รูป
ตรงๆ
เลย
เลิฟอะไรไม่เคยไปหรอก
เลย ไป
รูปเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าอะไรมากมายหรอกไปถ่ายรูปกับเออสามเหลี่ยมนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นฉันก็อยู่ตามช็อปจ้า
เออ เออ
ใช่ใช่
แล้วแบบว่าเสน่ห์ของช้อปปิ้งที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับของถูกไหมเทียบกับเมืองไทย
จริง คือ ใช่ของถูกอืมแนะนำให้บินไปดีกว่าเพราะว่าคุ้มกว่า
อ่าครับผมอย่างเช่นพวก คือเทียบตั๋วเครื่องบินแล้วกับไปช็อปที่นู่นยังไงก็คุ้มกว่าใช่ไหม
อืมยังไงก็คุ้มกว่าใช่คืออย่างบางทีบ้านเราอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
แบบอันนี้คือพูดแบบว่าอย่างพวกเซโฟร่าละกันอ่ะพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
อืมของเขาเนี่ยก็คือแบบราคาหนึ่งแต่บ้านเราเนี่ยยังไม่เอามาขายไงยังไม่มีไง
อ่า บ้านเราบางทีบวกเพิ่มเยอะเกินจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช
ใช่บวกค่า
่
เออ
น้ำมันบวกค่าน้ำมัน
อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องชาแนลนะ
เออนี่นี่
เออ
<laughs> ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องปะเออชาแนล
ตัวจริงเลยนะ
กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่าง
หรือว่ากระเป๋าพรา
เออ
งี้ใช่ไหม
ด้าอะไรพวกเนี้ยอ่า
อ่าครับผม
ก็คือเป็นแบบแนวสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงก็จะชอบแบบฝรั่งเศสอังกฤษหรืออะไรที่แบบ
ใช่ อ่า
ช็อปมันๆอย่างงี้นะ
ว่า ช็อปมันๆเออแล้วยิ่งแบบถ้าตอนเซลล์แบบมิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เติมพลัง ใช่ นี่ก็รอแบบ Boxing Day อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
นี่คือสองคนนี้มันไปด้วยกันได้
งบทั้งกล่องอะไรอย่างเงี้ย